เข้าสู่กัณฑ์ หิมพานต์เป็นลำดับต่อไปขอนิมนต์ท่านอาจารย์พระครูครับผม
การ แสดงธรรมเทศนาในกัณฑ์แรกก็คือกัณฑ์ทศพร ก็ได้จบลงไปแล้ว กราบขอบพระคุณ ท่านพระมหาจำเริญและก็ท่าน อาจารย์หลวงตาสุเสถียรสุธีโร ที่ได้เป็นองค์แสดงธรรมให้กับญาติโยมลำดับต่อไปก็จะได้เป็นการถวายถวายหรือยัง ถวายกัณฑ์เทศใช่ไหมครับ เจ้าภาพกัณฑ์เทศขอเชิญถวายกัณฑ์เทศ นฤมล ก็พร้อมกับเพื่อนๆ เท่าที่อยู่นะโยมโยมนิดก็ได้เท่าที่อยู่ จะได้ถวายกัณฑ์เทศให้กับ องค์แสดงธรรมก็คือท่านพระมหาจำเริญเขมวีโรประธานสงฆ์วัด พุทธวิหารอัมสเตอร์ดัม
แหนมสิไกลจากสมขมสิห่างลาหวาน ขันสิไลลาจองขันบอกวอสิลาวัง นะ ตาดำลาตาตำตาคำลาตาตีดอกโยมเอ๋ยจักกะจันแมงอีเสียงชะนีอำห้องศิลาง่วงดอกลิงเลม นะ คือจังบ้านเสาเอสิไกลจากน้องแบนบ้านวังแคนและวังวนกระบุงไหวศิลาโคง บ้านจีโอ ง สีได้ลาบ้านวานหนองพี่มันลาบ้านมีชาวบ้านแกงดงขีสิได้ไกลจากบ้านวานกะหน้ามองสิหางนอง นะ คืนกระโดกนกห้องสิไกลจากคนแดง แสงสุรีลงลับที่ห่างโลกากวง นะ ส่งทั้งปวงสิได้ลา พื้นผา ย้อนสีกาเอื้อนหลวงพี่ดอกโยมเอ๋ยบวงศิลาเก็บกี่กะสีแลสีห้างแดง นะ คือจังไม่มาคาแรง พงหมักแดงศิลาดงบงศิไลลาปานบังเมยศิลาเกิน นะ คือจังเตยตาโตนศิลาไก่ไม่ไก่นุ่นดอกโยมเอ๋ยคือจังอาตมาได้เทศให้พี่น้องศรัทธาเจ้าคู่สุคน นะ ขาน นไปน้ำรถเห็นแล้วอย่าลืมถามเด้อโยมเด้อ ข้าแม่นไปน้ำทาง พวกผู้เจ้าเห็นแล้วอย่าสะลืมถามไทย นะ อาตมาบ่แม่นว่าคนทาใหญ่ อาจจำโยมบ่ได้เพราะโยมนั้นดอกมากเลือ อาตมานี่ได้มาเตือนเกลือก็หวังเพื่อเตือนสอน ขอพระคุณผู้เขียนกลอนป้อนเสนอสนองให้ แค่นี้ก่อนนะโยมเนาะต่อไปก็เข้าภาคเรื่อง ทุติยภาคเรื่องสิเว้าเรื่องหิมพานต์ ตอนนุ่งคานผุดสดีสิลองลงภายใต้ เกิดมาในภูมิพื้นชมพูมนุษย์โลก โชคสวรรค์ทรงให้ก็เลยได้ดังพระพร จังว่าแก้วกำก่อนมัตตราชายา เป็นมารดาของนางประสูติมางามเยี่ยม เทียมดังปุ่นแปงปั่นสาวสวรรค์กำเกิง เปิงประเทศเขตแค้นแดนใต้กษาเสง ลือกันจนเป่งเป่งไผสิเปรียบเสมอเหมือน งามดังเดือนวันเพ็ญเลิศวิไลในลาม สองดวงตางามเยี่ยมองค์พระผู้ขาดโกง จังว่าคิ้วขาดโค้งงามโกเจ้ากอมกัน นะ วรกายดังสร้างปั้น ฝีมือเอกบรรจงงามละหงทรงสวยสะอาดองค์ทรงโก พิญโยการเจริญขึ้นสิบหกปีก็ได้คู่ กับสนชัยที่ราชเจ้า องค์เอาเชตุดรนาม คลองสีพี่บ่เดือดร้อนสนุกใจทานของสมใจปองมโนเนือกดังพระพรวอนไว้ ตอนนั้นอินทาไทยเชิญองค์โพธิราชสันดุสิตน้องเงาดอกมาเข้าสู่พระคัน สิบเดือนใกล้ประสูตินั้นนางประภาพชมนคร ไปถึงตอนกลางทาง เกิดประชวนคันกลามนะ บนชุมชนชาวข้านางพญาเลยประสูติแสนประเสริฐลูกน้อยงามละหอยดังเขียน นะ งามบ่มีบนเปื่อนพ่อปานเสียนในเต่าเกษาดำคือเท้า ยอดพระคุณบุญล้น คนทั้งหลายแซ่ซองสาธุการย่อยืนนั่นจะหลองคือคืนไปกระชื่นรวมราม พวกที่มาจากฟ้า ได้เกิดความวันเดียวกัน บริวารทั้งหลายก็เกิดวันเดียวได้ คณะนามกรไทย ว่าสันดอนพญาเว ทนะ เหตุที่เกิดตอกพ่อข้า พระนามเนียง จางแม่นสมนั้นดอกนา สัทธา โย อีกอันหนึ่งสร้างตนปัจจัยนาคนาเคน ก็เกิดเป็นมงคลความพระองค์วันนั้น นา อาสาจันข้าวมีบารมีล้นกามอนพ้นในก่อนลังล้อมดอกมาสู่สินสม สมแล้วละบารมีที่ก่อไว้ แสนชาติมหากา นับว่าบุญสมภารมากมหาศาลล้วน บำเพ็ญตนนกจนลาชาติสีมากะมุมแหงสมมโนมาดแมงแห่งสร้างสนพลา องค์พระเวทแก่กล้าสมควรครอบครองปราง พระบิดาบ่ไล่วางแต่งมเหสีสอน ชมบังอ่อนมาตีลาเป็นชายาเนื้อคู่อภิเษกอยู่รวมดอกเคียงข้างพังเผา ก็จังได้ลูกเจ้าชาลีลาดและกันหาสองดารางามอ่อนศาสตร์องค์ทรงโก นะ ดวงมโนพระองค์ท่านอยากทำทานแจกวานสร้างโรงทานหกแห่งไว้ก็ว่าให้ภัยนิกรนะ แจกหมู่ชนผู้เดือดร้อนผู้อดอยากหิวโหยพระองค์โปรยทำทานสู่ประการกุลเกื้อ ดีเอาเหลือคนยองสาธุการย่อยืนทั้งเมืองนี้เมืองอื่นสู่สลอนยกนิ้วเข้ามาไหว้ยืนถวาย กล่าวถึงกรุงเขตค่ายดอกกำปลายเมืองกะเรื่อง ตกเข้าถึงหายนาได้ทุกทนเพราะผลแรง เกิดกันดานดินแห้งเกิดขยากมาแพงผลแรงแห่งไงภัยพิบัติพัดพอ ตายทิมกระส่วนละอายนะ ห้ามแปดคนก็จังง่ายตามคำสั่งพระราชา นำสารตรามาทูลเพิ่งบุญพระองค์ท่าน ขอไพศาลไปไว้เมืองกาลืงให้พ้นลัง พระเวทฟังอดบ่ได้ก็เลยให้ทอดทาน เกิดขัดใจลูกบ้านบางท่านผู้หัวแข็ง หัวรุนแรงย่องโยให้หมู่คนได้สนเท เมืองสิเพบ้านสีลม เสียงข้าโรมร้องประกาศญาติพี่น้องให้ต่อต้านพญาทานในไหลเนียม จวบกับคำเก้ากี่องค์พระเวทธรรมา ถูกประชาลงทันในไหลนี้เมืองบาน องค์พระราชาทานสนไทยกระพร้อมไพเยี่ยมนะ ว่าพระเวทจันไลท่านของกลางสั่งตนคนกะห่วม ดาพระจารนั้นดอกนา สาธา โยม น้อยก่อนเด้อ ค่อยค่อย คราวครั้งนั้นเมื่อสีนาได้ฟังไข่น้ำตาไหลลิ้นลงอาบปางนางแก้ว โยพระกรทุนเก่าภาษามีกี่แจงไขกดีบอกแกงแสลงคอต่อกัน ว่าพี่เอ๋ย ไอ้ยว่าจังสันที่จรจากนี้ไกล น้องบ่ไหลองอวนส่วนสิตามไปด้วย ถึงข้าวสวยมาแล้วแนวใดใดบ่ได้วัน ชื่อว่าผัวเมียกันสุขทุกข์ยอมรับได้สันตัวอ้ายจังแม่นคลอง พี่สิป่าให้น้องอยู่โดดเดี่ยวเอกาจากเมืองมาอยู่น้ำผัวดอกเพึงพาอาศัยสน ข้าวทุกจนสิมาทิมแก้มวงหวานบ้านปูญา สิก้มหน้าก้มตา เบิ่งผู้ใดจังสิได้เขาสิเย้ยเอ่ยทะแลง ยามผัวไปเป็นแห่งเมียสิแต่งเป็นกา ชาวพาราสิหัวเราะดอกยะวันยันฟันมัง อยู่ในปรางต้องตายทิม แก้วใจทิมศูนย์ชีวีหอดที รู้ตัวน้องแด่คุณพี่ขั้นแม่นางอยู่พี่มีแท้แต่สิตาย ชีวิตนี่มอบแก่อายแล้วแต่พี่สิบัญชา ขออาสาติดตามทุกกะยอมสิทนกัน ผัวเมียกันบ่ผิดต้องยังจองหองสิยังก่อนยังปองดองสิห่างยาจังได้นอ ให้ตายสายังสิใครกลัวยังจะทนกันเจ้าคืนคม นางมาสีกราบกลม ว่าพระบาทภาษามี นางยินดีสละสุขสิเที่ยวดงดอกอาย หมายว่าจนสิทนสู่ไปน้ำกันให้โลกซา ตายกับเขาเน่ากับขา ปากันไปบ่ได้มาสีให้อินอ้อย พร้อมทั้งสองลูกน้อยบ่ให้จากกันไป ปลงพระไทยสิเดินดงสีพระองค์กษัตริย์ไทย ตกลงใจไปพร้อมดองกันทั้งลูกอ่อน หิมพานต์กระจบตอน พันนาป่าไม้มาสีได้ก้าวแถลง ร้อยสามสิบสี่พระคาถาศาสดาเพิ่นก้าวแจ้งตัดเทศนาสอน โยติก่อนเศร้าพักไว้แต่พอเพียงน้อย จบผ้าที่แถลงถอยนิติตาไว้นี่ก่อน หิมพานต์กระจบตอนเอวังลงพักเรื่องเสียงแหลม สีแว ลงนั่นดอกนา สาธา โย โอ้ โอ้ โน
สาธุ สาธุ
มหาชาติเวสสันดรชาดก ในกันที่สอง ก็คือกันหิมพานต์ ก็ได้จบลงไปแล้ว อนุโมทนา บุญกับโยมที่เป็นเจ้าภาพก็คือคุณโยมจันเพ็ญบ็อกเชอร์ ร้านเพิ่มพูนไทยสปามาสซาจ และก็ กราบ ขอบพระคุณ ในความเมตตาขององค์แสดงธรรมก็คือท่านพระมหาเสถียรสุธีโร เจ้าอาวาสวัดหนองหลุบจังหวัดขอนแก่น ได้เป็นองค์เทศ ในการที่สอง ให้แก่ญาติโยมทุกท่าน ได้รับฟังในเช้าวันนี้ ซึ่งเป็นการเทศน์แหล่ในทำนองอีสาน ลำดับต่อไปก็ ขอเชิญ เจ้าภาพนะที่เป็นเจ้าภาพกันนี้ก็คือโยมจันเพ็ญบ็อกเซอร์ ร้านเพิ่มพูนไทยสปามาสซาจ ได้ถวายกันเทศ หรือว่าตัวแทนนะโยม ตัวแทนมาถวาย
มีแต่แบงค์ห้าสิบไม่มีแบงค์
มาโยมมาเป็นตัวแทนถวายกันเทศนะโยม ก่อนที่จะเริ่มกันที่สาม อาตมาภาพก็จะได้สรุปกันที่หนึ่งกับกันที่สองเป็นภาษาอังกฤษให้ โยมที่เป็นชาวดัตช์ได้ฟังสักหน่อยนะโยม